ก่อนนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Easy Easy Trade นะครับ ช่องที่จะมาแชร์เทคนิคเทรด Binary Option นะครับ แบบ Easy Easy นะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบ ง่ายๆนะครับผม ก็วันนี้ครับก็พอดีผม ได้เทคนิคมาใหม่นะครับ แล้วผมก็ลอง test มาแล้วนะครับผมก็ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ผมเทรดมานะครับ ของวันนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ indicator นะครับ Woody นะครับ CCI นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ไปสอนการตั้งค่ากันเลยนะครับผม ว่าตั้งค่ายังไงนะครับ ขอลบอันเก่าออกก่อนนะ โอเค ครับก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่ตัวชี้วัดนะครับ เข้าไปที่ โมเมนตัมนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่า Woody ครับ CCI นะครับผม กดขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปลี่ยนจากค่านะครับ ซื้อมากกว่านะครับ เปลี่ยนจาก 100 ให้เป็น 200 นะครับ แล้วขายมากกว่านะครับ เปลี่ยนจาก 100 ให้เป็น 200 เท่ากันนะครับ โอเคครับ แล้วเข้ามาตรงที่แสดงผลนะครับ สีและการแสดงผลนะครับ ให้ติ๊ก CCI นะครับ เทอร์โบออกนะครับ แล้วก็ CCI นะครับสองเส้นนี้ออกนะครับผม แล้วก็ปรับสีตรงนี้นะครับ สีขาวตรงนี้นะ ให้สว่างขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วกดเลือกใช้นะครับ ก็จะได้หน้าตา Woody นะครับ CCI ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็เงื่อนไขนะครับ ผมบอกเลยว่าก่อนอื่นนะครับ indicator ตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ แม่นจริงๆนะครับผม ใช้ได้ทั้งเทรนไหลแล้วก็เทรน sideway เลยนะครับผม ก็เทคนิคนะครับ การ buy นะครับผม เราจะให้มีนะครับ volume นะครับ มันจะมีเส้นกลางใช่ไหมครับ เส้นศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นศูนย์นะตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้นะ รอให้ เปลี่ยนนะครับ ฝั่งขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับย้ายฝั่งขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับย้ายขึ้นมานี่เป็นแท่งแรกนะครับก่อนหน้านี้ก็อยู่ข้างล่างหมดนะครับ volume สีแดงครับอยู่ข้างล่างหมดนะครับ แล้ว volume สีแดงนะครับ แท่ง Woody นะครับ เปลี่ยนย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ แท่งต่อไปนะครับเราจะทำการเปิดออเดอร์ buy นะครับ เนี่ยครับ ก็จะ win ไปนะครับ ก็เหมือนกับ ออเดอร์ sell เหมือนกันครับผม ก็เหมือนกันครับรอให้มี แท่งแดงหรือว่าแท่งเขียวของ volume ตัวนี้ก็ได้นะครับ volume ของ Woody นะย้ายลงมานะครับจากอยู่ข้างบนนะครับ ย้ายลงมานะครับ เป็นแท่งแรกนะครับเราเห็นเป็นแท่งแรกปุ๊บให้เราเตรียมตัวเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปนะครับเราก็จะเข้าออเดอร์ในแท่งนี้นะครับ ก็จะ win ไปนะครับออเดอร์ sell นะครับก็จะ win ไปนะครับเห็นไหมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม Woody ตัวนี้ บ่งบอก กราฟกลับตัวได้ด้วยนะครับผมแท่งเทียนที่ว่าจะกลับตัวนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าเกิดมี volume นะครับทะลุเส้น200นะครับลบ200นะเส้นสีแดงนะทะลุออกมานะครับ ให้เราเตรียมตัวครับ กด buy ครับผม นี่ครับก็จะ win นะครับแท่งเทียนก็จะกลับตัวขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ทะลุออกมาครับแท่งนี้ก็เข้าออเดอร์1นะครับก็แพ้ไปนะครับเทคนิคนี้สามารถทบเงินได้นะครับผม สามารถทบเงินได้1ไม้นะครับ เนี่ยครับแท่งต่อไปก็จะกลับตัวขึ้นเลยนะครับผมพอทะลุออกมานะครับ แต่ส่วนมากถ้าเกิดผมสังเกตดูนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปเข้าออเดอร์ให้ดูเลยดีกว่าครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ตอนนี้แท่ง volume ครับ Woody ครับทำการกลับตัวลงมาแล้วนะครับผมกลับมาอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวแท่งต่อไปผมจะเปิด sell นะครับ มันกลับมาตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะเนี่ย ครับ กลับมาตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับปกติเราต้องเข้าแท่งนี้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยไปก่อนนะครับ โอเคครับแท่งนี้นะนี้กลับเพิ่งกลับตัวมานะครับ เข้าเลยนะครับในราคาดีนะครับตรงนี้ ผมรอลุ้นนะครับ โอเคครับก็ประเดิมมาก่อนครับออเดอร์แรกครับผม เป็นออเดอร์ buy นะครับนี่ครับ หลังจากที่มี volume นะครับ Woody นะครับ อยู่ด้านล่างมา แล้วก็ได้กลับตัวขึ้นนะครับเป็นแท่งแรกนะครับแท่งต่อไปแล้วก็เปิดออเดอร์ buy นะครับผม ก็ win ไปนะครับ อีกอย่างนึงนะครับถ้าเกิดเรามาเจอ Woody แบบนี้นะครับที่ว่าสลับขึ้นสลับลงอย่างนี้นะครับเราก็ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะผมก็ รอก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นสลับขึ้นสลับลงอย่างนี้ก็เป็น trend sideway นะก็มีโอกาสแพ้นะครับผม ก็เราก็ไม่ต้องเข้าเทรดก็ได้นะครับรอให้มันแบบเรียงกันสัก 5-6 แท่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ให้อยู่ฝั่งเดียวเนี่ยสัก 5-6 แท่งนะครับแล้วมีการกลับตัวขึ้นอย่างนี้ครับก็มีโอกาสนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่2กันเลยดีกว่าครับ โอเคตรงนี้ก็ win ไปแล้วเห็นไหมครับเนี่ย แรกก็ขึ้นไปนะครับ ให้เพื่อนสังเกตดูได้นะครับผมเวลาตั้งค่าเสร็จนะครับ ว่ามันจริงไหมนะครับ โอเคครับปล่อยไปครับ โอเคมารอดู EG ครับคู่ EG ครับ จะย้ายขึ้นไปข้างบนไหม เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้ทะลุออกมานะครับแท่งที่1นะครับเราแพ้นะครับเราทบอีก1ไม้ก็ วินนะครับ ถ้าเกิดมีวอลลุ่มนะครับทะลุเส้น200ขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับส่วนมากทะลุก็กลับตัวเลยเห็นไหมครับตรงนี้ก็ทะลุนะครับ นี่ก็กลับตัวลงนะครับ ตรงนี้ทะลุก็กลับตัวลงตรงนี้ทะลุก็กลับตัวลงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับทะลุ ก็กลับตัวลงแต่ตรงนี้เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับตรงนี้นะ มันก็มีแพ้นะครับก็ให้ระวังนะครับผม ดูดีตรงนี้นะครับ มีวอลลุ่ม เปลี่ยนทิศทางนะครับผมเปลี่ยนเป็นทิศทางขึ้นนะครับ จะเป็นสีเขียวสีแดงก็ไม่เป็นไรนะครับผม เปลี่ยนไหมครับ ย้ายไหมย้ายนะ โอเคครับ ผมเปิดออเดอร์ buy ไปที่เรียบร้อยครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม ภาพโดยรวมเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ผมจะเตรียมทบนะครับ เปิดคิวเทรดใหม่นะครับผม โอเคครับ โอ้โห ราคาไม่ดีครับ โอเคครับ รอลุ้นออเดอร์ที่2ครับผม ราคาไม่ดีด้วย ยังไงไหวไหม ไหวไหว ไหวครับ ไหวขึ้นต่อได้ครับ อย่างน้อยก็จะขึ้นมาเนี่ยแหละ ปลายไส้ตรง แท่งเก่าเนี่ยครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับเทคนิค Woody ครับ ทำกำไรแบบง่ายๆเลยครับผม แบบ Easy Easy เลยนะครับผม ก็ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองใช้ดูได้นะครับผม ทำความเข้าใจกับเทคนิคก่อนนะครับ ก่อนที่จะเทรดเงินจริงนะครับผม ผมบอกเลยว่าเทคนิคนี้สุดยอดมากเลยนะครับ แม่นยำจริงๆนะครับผม แต่อย่าลืมนะครับ เทคนิคนี้นะครับ สามารถทบเงินได้นะครับ สามารถเดินเงินได้นะครับผม ทบเงินได้นะ 1-2 ไม้นะครับผม ทบเงิน2ไม้ก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผม ขออีก1ตัวนะครับ ขอเป็น เพิ่ม indicator อีก1ตัวนะครับผม เพื่อคัดกรองนะครับ ผมจะใช้เป็น EMA 25 นะครับ เป็น EMA 25 นะครับ อย่าลืมนะครับผม นี่ครับ เป็นตัวคัดกรองนะครับ ถ้าเกิด Woody นะครับ เปลี่ยนนะครับ เป็นแท่งแรกนะครับ แล้วมีแท่งเทียนนะครับ ปิดอยู่เหนือเส้นสีแดงนะครับ EMA 25 นะครับ แท่งต่อไปเราจะทำการเปิด buy นะครับผม แต่ถ้า Woody เกิดขึ้น แต่ว่าแท่งเทียนยืนอยู่ใต้เส้น EMA 25 เราก็จะไม่เลือกเข้าออเดอร์นะครับผม โอเคไหมครับ ก็เหมือนกันกับออเดอร์ buy เหมือนกันออเดอร์ sell นะครับผม ถ้าเกิด Woody เกิดขึ้นแท่งแรกนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ เปลี่ยนทางมาเป็นแท่งแรกนะครับ แต่ถ้าแท่งเทียนยืนอยู่ เหนือเส้น EMA 25 เราก็จะไม่เข้าออเดอร์นะครับ เราต้องรอให้แท่งเทียนปิดอยู่ ใต้เส้น EMA 25 นะครับ เราถึงจะเข้าออเดอร์ sell นะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลอง เอาไป backtest ดูกันนะครับผม ก็ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็ฝากกันเพื่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดหัวใจกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับผม จะได้หาเทคนิคใหม่ๆมา แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ